สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงกลางสวนนะครับ ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับอำเภอชัยบาดาล วันนี้มาเจอห้องน้ำสวย <laughs> เดี๋ยวจะมาดูกัน แหมพี่เขาจัดร้านได้สวยงามมากเลยนะครับ เป็นแนวพอเพียงนะครับ แนวพอเพียงนะครับผม นี่ห้องน้ำผู้หญิง เห็นแล้วสะดุดตาเลยครับ วันนี้ วันที่สิบเก้านะครับ ฝนตกพรำๆนะครับ เรามาพร้อมกับพายุโฮอึน อืม อันนี้ถ้าต้นไม้มันขึ้นเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะครับ เนี่ย อ่า มันเป็น อ่า ร้านข้าวแกงนะครับ ร้านข้าวแกงข้างทางเนาะ อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับ ตำบลศิลาทิพย์ อือหือ เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ เขาเลี้ยงไก่พันธุ์เนื้อ ไก่พันธุ์เนื้อ ลูกชายชอบมากเลย เล่นกับไก่ ตรงนี้น่าจะเป็นการ น่าจะเป็นต้นฟักนะครับ ต้นฟักนะ เนี่ยพี่เขาเพิ่งปลูก เดี๋ยวสักเดือนสองเดือนเนี่ย ตรงนี้จะสวยงามมากเลยครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะ อืม แต่ไฮไลท์วันนี้จะให้ดูห้องน้ำนะครับ ไฮไลท์วันนี้จะให้ดูห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยผมถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็มา มาแวะชมนะครับ พี่เขาเป็นกันเองมากเลย ยังบอกว่าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ตามสบายนะครับ ตอนนี้ ไฮไลท์คือห้องน้ำผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำผู้หญิง ตอนนี้ผมพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนครับ อยู่บนถนนหมายเลขสองหนึ่งนะครับ ใครที่จะขึ้นเขาไปเที่ยวเขาค้อเนาะ ไปเที่ยวเขาค้อไปภูทับเบิกนะครับ ต้องถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ อ่า เส้น เส้นสองหนึ่งนะครับ ก็
ก็จะมีสะพาน
มา
เด็กจะไปว่ายน้ำ
แวะ ทานข้าวนะครับ มาแวะทานข้าว ข้าวแกงร้านนี้อร่อยครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมทานมาแล้ว อ่า เผอิญว่ามาสะดุดตรงห้องน้ำผู้หญิงนะครับ สวยงาม ก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ให้ดูนะครับ ตอนนี้มาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ดูพี่เขาเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ตรงสระ
อืม เดี๋ยวเดินมาทางนี้นะครับ มี โอ้วันนี้ <laughs> แฉะ แฉะนิดนึงนะ อืม อยู่แบบพอเพียงจริงครับ มีบ่อน้ำนะครับ ให้ให้เป็ดเล่นน้ำนะครับ เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นธรรมชาติ มาพร้อมพายุนะครับ วันนี้ สิบเก้า กันยา หกสาม นะครับ ไฮไลท์อยู่ที่ห้องน้ำนะครับ อย่างที่บอก ไฮไลท์ แล้วก็อาหารอร่อยครับ อาหารข้าวแกงอร่อย ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ ผมเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำ ท่านผู้ชม ผมเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำ เขามีตะแกรงเหล็กนะ อ้าว เราเข้าไม่ได้ เราเป็นผู้ชาย มีตะแกรงเหล็กนะครับ การ เอ่อ การทำความสะอาดก็จะง่ายนะครับ ก็จะประมาณว่าล้างน้ำแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปไม่ได้อะดิ เป็นผู้ชายนะครับ เดี๋ยวผมให้มือ ให้ช่างภาพส่วนตัวถ่ายให้นะครับ ผมเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วก็ให้ถ่ายให้แล้วก็กลับออกมาถือไว้ก่อนหน่อย
ความสามารถพิเศษ
อืม
บ้าไปแล้ว
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้าง ห้องน้ำที่นี่ ถือว่าแปลกครับ ถือว่าแปลก แปลกจริงๆ แต่ว่ามันเป็นการ ผมไม่ได้ผมไม่ถามเจ้าของร้านนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เพื่อความสะอาดนะครับ เพื่อความสะอาดสวยงามนะครับ ทำด้วยไม้สวยด้วย หลังคาสังกะสีนี่ แต่ว่าเขากรุด้วยไม้นะครับ สวยงามจริง ชอบชอบแล้วเห็นแล้วชอบ
กังหันลมมีคนด้วยคาร์บอย
อืม
คาร์บอยดอก
อืม สวยนะครับ ถ้า ถ้าใครมา มาแถวนี้นะครับ แวะทานอาหารได้นะครับ ที่ร้านของคุณพี่เขาเนาะ ร้านข้าวแกงนะครับ ข้าวแกงอร่อยครับ ข้าวแกงอร่อย อันนี้ก็พี่เขาเพิ่งทำนะครับ ก็ ก็ยังจะเป็น เป็นโครงสร้างอยู่ แต่ถ้า ต้นฟักเขาขึ้นเนี่ยมันก็จะสวยมากเลยนะครับ ฝั่งนี้มีต้นฟักแล้วก็จะมีต้นดอกไม้ นะครับปลูก ดอกไม้นะครับ มีสีชมพูสีเหลือง โอ้โห นี่ อีกสองเดือนข้างหน้านะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าน่าจะพอดีกับตุลาพฤศจิกายนนะครับ ก็ถ้าใครแวะขึ้นภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกเขาค้อก็ แวะมา นั่งถ่ายรูปนะครับ อาหารอร่อยครับร้านนี้นะครับ ข้าวแกงกลางสวนนะครับ ที่อำเภอศิลาทิพย์นะครับอำเภอเออตำบลศิลาทิพย์นะครับอำเภอชัยบาดาลนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ขอโทษที นะครับ ที่ชัยบาดาลนะครับ ก็มาง่ายๆนะครับ ตั้ง จี พี เอส มาเลยครับ ง่ายดี
พ่อตามบอกว่าตรงนั้นมันเป็นฟาร์มงู
อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับ วันนี้มีภารกิจ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ที่ติดตามช่องอ่า You Okay นะครับ แล้วก็เพจ โอเค หมูกระทะซีฟู้ดแล้วก็โอเคหมูกระทะซีฟู้ดเขาค้อนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม อ่า ช่อง Facebook นะครับ Facebook โอเคโอเคนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่แชร์ที่กดไลค์ให้ให้เป็นกำลังใจทุกทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไก่ชอบชอบชอบ ชอบเล่นกับไก่
อาหาร
เดี๋ยวไก่มันตกใจมันจะไม่ไข่เอา
เออ
กบมันเยอะมาก ด้านล่างมันก็มี
ไหน
เอาตัวเองทำสิทำคลิป
โอ้สวย สวยงาม เขาไม่กินไก่อะไรกินใบไม้ไม่มี เออ ไก่อะไรกินใบไม้ไม่มีหรอก
ตัวเองทำ
ไอชาล่อไก่
ตังลองทำไหม ไม่ เบื่อ
กี่ตัวไก่กี่ตัวเนี่ย
บนเล้านี่อีกหนึ่งตัวครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่เร็ว
โหมีวิชา